โอเคนะครับ ผมก็กลับมาอยู่กับรหัส ไก่เดิมทุย ไก่เดิมทุย อะไรวะเนี่ย หูแหลกมาก โคตรแหลกเลย โอเคนะผมแล้วก็มาฟาร์มกันต่อนะครับ ทำไมมันแหลกจังวะ โคตรแหลกเลย มีคนไม่มา ทำไมนายไม่มา ฉันถาม โอ้โหแรงมาก เอาจริงผมอยากข้ามไปตอนสุ่มผลได้เลยนะ แต่รู้สึกว่ามันจะนานเกินไป แต่สงสัยต้องข้ามแล้วแหละ รู้สึกว่าคลิปมันจะสั้นมาก เรียบร้อยตาย โอเคนะ เดี๋ยวเราก็ข้ามไปตอนเงินใกล้ โอเคนะ ตอนนี้ก็ขาดอีกสองพัน เดี๋ยวเราไปตีบอสลิงแถวๆนั้นก็เอาแล้วกัน มันจะเกิดให้คุณหรือเปล่าหืม โหพังพินาศ พังพินาศกันเลยทีเดียวเชียว น่ากลัวนะครับก่อนแรก อย่าไปเลยดีกว่านะครับ บึ้น บึ้น ปัญญาอ่อน มาดูกันนะครับว่าผลที่สองได้อะไร แต่สภาพน่าจะคูลดาวน์นะ เพราะอัดต่อจาก คลิปที่แล้วเลย น่าจะ ติดคูลดาวน์ มั้งนะ เรียบร้อยโดนเบิกเรือกลับ โอเคนะครับ ใช่แล้วไม่ใช่เรือกู โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปตีบอสลิงเอานะครับ ไม่รู้เกิดหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดก็ดีนะครับ ไปเลยด่วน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  บอสลิงให้เงินสองพัน มีผลปีศาจไหมเนี่ย แต่ผลปีศาจแม่งไม่ค่อยจำเป็นเลย นี่ เอาไป คอมโบคอมจอย โอ้โห เมื่อกี้ขยับไม่ได้ โอเค ทอร์นาโด ไม่โดน มิส ยำยำยำโป๊ะโป๊ะ เอากลับไปของแกน่ะ เสียงอะไรวะ คอมโบคำช้อยผมไม่ได้ผล ออกไป เอ้ยหลบได้หลบได้ นี่เป็นไงคอมโบคำจอย เดี๋ยวเราจะปิดฉากด้วยผลนะครับ ไม่รู้ทำเพื่ออะไรเหมือนกัน ปิดฉาก ไอสัตว์ โอเคนะปิดฉาก โอเคเสร็จแล้ว โอ้ยโดนผลทีเล็ก กูเกลียด เคผลบิ๊กมัมว่า เดี๋ยวลองสุ่มดูนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือ สี่สี่นาทีสุดท้ายเหรอ โอเค บอสเกิดพอดี น่าจะไม่ทันแหละ ไม่เป็นไรนะ อันนี้ไม่ใช่คลิปแรกห้าสิบเลเวลแล้วนะครับ เป็นคลิปสามร้อยโอ้โห จะรอดไหมเนาะอ่ะลองกู เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ได้อะไรเลย แล้วกูมาทำไม นี่ โอเคนะผมกลับไปรหัสหลักกันดีกว่านะ <coughs> ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่รหัสหลัก นี่ไงไอผลทีเล็กที่ฆ่าผม โอเคนะ กลับไปรหัสนี้ไม่ดีรางวัลดีกว่านะ ไม่ใช่รหัสหลักนะ โอเค กลับมาดีกว่า โอเคนะ กลับมาที่รหัสกันอีกเช่น รหัสหลักกันอีกเช่นเคย ไม่ดิ ไม่ใช่รหัสหลัก พูดผิดทุกรอบนะ ช่างมันเถอะ ช่วงที่ไม่ได้ลงคลิปก็ เนาะ จะรู้ๆกันอยู่ไปไหน โอเคนะครับ กลับมารหัสนี้นะครับ ก็รู้สึกโอเคขึ้นนะครับ ไม่ใช่รหัสหลักนะครับ ถ้าเป็นรหัสหลักก็จะเวลตัน ก็คิดถึงมากเลย ฮาคิสังเกตทั้งตัว ไม่ใช่ฮาคิกอดทั้งตัว โอ้ย ทำไมมันแหลกจังวะ ใครมันตีบิ๊กมัมเนี่ย ไปแจมด้วยดีกว่า เผื่อจะได้ดาบ โอเคนะครับ กลับมารหัสหลักแล้วโอเคขึ้นมากๆแบบมากของมากของมาก ไม่ได้มีคนตีอยู่แฮะ หรือว่าตีตายไปแล้ว โอเคนะครับ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มต่อ นอกรอบสำหรับรหัส เลเวลห้าสิบนะครับ รหัสไก่ ไก่ไก่ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มทีหลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เล่นรหัสนี้ไปก่อน แก้เครียด แหลกมาก โอเค จบคลิปเลยแล้วกัน หายตัว